ที่จังหวัดกำแพงเพชรจัดพิธีบรรจุมวลสารศาลหลักเมืองกำแพงเพชรครับ ที่ศาลหลักเมืองกำแพงเพชรนายชาทิพย์รุจนะเสรีครับผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีบรรจุมวลสารศาลหลักเมืองกำแพงเพชรโดยมีนางกาญจนีรุจนะเสรี ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมในพิธี สืบเนื่องจากจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการบูรณะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรอันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งประกอบไปด้วยเสาหลักเมืองกำแพงเพชรใบหน้าของเจ้าหมื่นขุนศรีวรจักรเนื่องจากเสาหลักเมืองมีรอยแตกร้าวของผิวทองสมุกเกิดการกระเทาะหลุดล่อนนะครับใบหน้าของเจ้าหมื่นศรีขุนวรจักรนะเกิดการกระเทาะรวมทั้งซ่อมแซมบริเวณโดยรอบบริเวณศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรครับ
จังหวัดกำแพงเพชรจึงได้มีกำหนดจัดพิธีบรรจุมวลสารศาลหลักเมืองกำแพงเพชรเพื่อเป็นความเสริมความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองและก็ประชาชน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชร โดยภายในพิธีประธานได้มีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนบูชาเทวดาพระพระหลักเมืองนะคะ แล้วก็ประธานในพิธีได้มีการกล่าวคำบูชาเทวดา กล่าวอธิษฐานบรรจุมวลสาร และนำมวลสารห่อผ้าขาว มงคลวัตถุและแผ่นจารึกบรรจุลงในผอบหินอ่อนนะคะ จากนั้นก็เจ้าหน้าที่ได้นำไปบรรจุลงใต้ฐานเสาหลักเมืองเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ